เอาละครับสายที่หนึ่งของเราในชั่วโมงที่สองของ Dj Benz ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรครับ
นาเนมค่ะ
อ่าน้องแนมค่ะอ่า
ค่ะ
อาวันก่อนอาโชดาค่ะ
อะไรล่ะคะ
เออพี่เบนซ์นี่ไม่รู้เรื่องเลยเนอะพี่เบนซ์คงจำไม่ได้หรอกหลอกๆเข้าไปเถอะเออใช่ไหม
อะไรเหรอคะ
แหมมึนมึนจริงๆเลยครับเอ่อน้องโนเนมครับเอ่อพี่นีโน่เขาจะแต่งงานแล้วนะครับน้องโนเนมมีความคิดที่
คะ
อยากจะแต่งงานเขาบ้างไหม
อายุไม่ถึงเลย
เออไม่ถึงสามสิบนะ เท่าไหร่แล้วยี่สิบเก้า อ๋อยังยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่นะครับส่วนน้องโนเนมก็คงจะหาความรักกันต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมความรักเอ่อของโนเนมเป็นยังไงครับตอนนี้ความรักมีแฟนแล้วมีประโยชน์ยังไงเออ
ก็ยังไม่มีแฟน
ไม่ถ้ามีแฟนแล้วจะได้ประโยชน์ยังไงอ่ะ
อ๋อ ถ้ามีแฟนก็
เออ
มีคนช่วยคิดอีกหนึ่งคน
อื มเวลาไปไหนเขาก็จ่ายตังค์
อืม
อ่าเวลาเลี้ยงเวลาไปดูหนังก็ฟรีอ่า
ถูกต้อง ใช่
อ๋อใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วไงอีกอ่ะข้อดีของการมีแฟน
ก็มีคนช่วยคิดเวลา มีปัญหาอะไรก็ ไปถามเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
อื มแล้วถ้าเขาไม่มีความคิดล่ะครับ
อะไรนะคะ
แล้วถ้าเขาไม่มีความคิด
คงไม่ใช่คนละค่ะ
เหรอโอ้นะครับอ๋อข้อดีของการมีแฟนก็อย่างนี้นั่นเองนะฮะนั่นคือมุมมองของน้อง
มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย
อ่าข้อเสียบ้างข้อเสียบ้าง
ข้อเสียอ๋อ
อืม
ก็ ไม่เข้าใจกันมั้ง
อืม
อืม คนละความคิด
อืม แค่เนี้ย
แค่นี้
อืมอยากมีกันละเกิน
<laughs>
<laughs> อ่ะครับผมน้องโซดานะอ่ะน้องโนเนมนะ
งงแล้วค่ะ
ครับผมอยาก อ่ะอยากฟังเพลงอะไรครับโนเนม
ขอเพลงความเดิมตอนที่แล้ว
ความเดิมตอนที่แล้ว
ใช่
ความเดิมตอนที่แล้วมีอยู่ว่า
มีอยู่ว่าพี่เว้น
ว่าอะไรอ่ะ ฮะ
<laughs>
ของใครครับความเดิมตอนที่แล้ว
ของ ซาซ่าหรือพิมเนี่ยแหละค่ะ
อะไรนะ
ของซาซ่าหรือพิมเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อซาซ่าหรือพิมพ์ใช่ไหม เป็น new release เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อื มอ่ะเดี๋ยวพี่เบนดูให้
เนื้อหาโดนกับชีวิตมากเลย
อะไรนะ
เนื้อหาตรงกับชีวิตมากเลยค่ะ
อืมเนื้อหาประมาณว่าคืออกหักแล้วก็ไปบวช
รู้ได้ไงอะ <laughs> ไม่ใช
หรือประมาณนั้นเลยนะ
่
อ่ะโนเนมครับไปงานคอนเสิร์ตกับเขามาไหมสามวันที่ผ่าน
คะ ไปมาค่ะ ไปแต่ไปตอนสี่ทุ่มพอเลิกงาน
โอ้ครับ อืมสนุกไหม
ก็คนเยอะไม่ชอบเลยคนเยอะเกิน
เหรอ
มันอัดกันแน่น
อืม ว่างๆก็ไปดูคอนเสิร์ตแถวป่าช้าก็ได้
<laughs> ดีค่ะ
<laughs> แหมคึกคืนนี่สนุกดี
<laughs> ไม่ใช่มันร้อนนะพี่มันร้อน
น้อยๆน้อยๆจะไปทำไม
แล้วแบบมันเบียดไปเบียดกันมาแบบ
เอาร้อน เอ้า ดูคอนเสิร์ตเขาก็ต้อง
คิดดูดิ
<laughs> บางคนบางคน
ไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้แบบ
อ่าอ่าอ่า
ไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้มีเรื่องกันนะแบบเบียดไปเบียดมาเอาเขาหาเรื่องกันอีกแล้ว
นี่ บางคนเขาบอกว่าเป็นโรคจิตเออชอบไปให้คนเขาเบียด
อืม แล้วแล้วเนมก็อยู่ตรงกลางก็แบบเอ้ยเขาจะเขาจะทำอะไรกันแล้วเราจะทำไงดีเราก็ต้องหลบไปดีเขาเบียดกันไปเบียดกันมาแบบเนี้ย
จริง อื ม อืม เออ ครับผมชีวิตถึงมีรสชาติไงวัยรุ่นไงเออก็
ยอมยอมกันไปบ้างก็เออคงจะดีอะค่ะ
ใช่ไหม อืมครับโนเนมเดี๋ยวรอฟังนะจ๊ะถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่เบนซ์จัดเพลงอื่นๆเพราะๆให้ฟังนะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาละครับสายที่สองกดมาได้เลยครับวางเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วเพื่อนของเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบนครับ
สวัสดีครับใครเอ่ย
เบลครับ
เบลเหรอครับ
ครับ
เบลอยู่ไหนครับ
หนองกระบอกครับ
อ๋อเบลหนองกระบอกนะครับก็เลยโลตัสแถวแถวนั้น
ครับ ครับ
พัทยาใต้
ครับ
อืมครับเบลเป็นไงฮะสามวันที่ผ่านไปครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
อืมไปเปล่า
ไปครบเลยครับ
อืมครบอะไรฮะ
ครบทุกวันเลยครับ
เออครบสามที่สองไหมกลับมาเนี่ย
ไม่ไงครับ
แหมครบครบใช่ไหมงานเขาก็โอเค
ครับ
หลายคนบอกว่ารู้สึกรู้สึกประทับใจกับงานยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหม
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สัมผัสลมทะเลใช่ไหมนะครับแต่ไปก็รู้สึกคุ้มค่าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับผมเบลครับ
ครับ
อยากจะพูดอะไรถึงคนที่ไม่ได้ไปหน่อยไหมให้เขาอิจฉาเล่นหน่อย
อืม
อืมมีไหม
อย่าว่าเขาเลยเย็น
ไม่ได้ว่า <laughs> พูดให้เขาอิจฉาเล่นไงเออไม่ได้ไปปีหน้ายังมีอะไรเงี้ย
โอ้ย โอ้ยอยากบอกว่ามันมากครับ
โอ้โหมันมากใช่ไหม
ครับ ถ้าได้ไปจะรู้สึกครับ
อืม อืมครับถ้าไม่ได้ไปก็ไม่รู้สึกไง
ครับ
ถูกต้องแล้วครับผมเบลน้องก็บอกครับอยากฟังเพลงอะไรครับเบล
ครับผมลิขิตของบิ๊กแอร์ครับ
พรหมลิขิตครับ
ครับ
อืมนะครับฝากให้กับใครไหม
ฝากให้น้องหญิงอะครับ
น้องหญิงน้องหญิงไหนครับ
น้องหญิงที่ผ่านตั้งแต่ชั่วโมงแรกครับสายที่สองครับ
อ๋อเป็น request ที่สองที่เขาขอเพลงอยากได้แฟน
ครับ ครับ
โอ้ใน
จัดให้ครับ จัดให้
เออเบลครับ
ครับ
มีแฟนยัง
มีแล้วครับ
มีแฟนแล้วดียังไงครับเอาเอาดีๆนะเบล <laughs> เบลต้องดีๆนะสร้างสรรค์หน่อยนะเออดียังไงครับเขารู้สึกว่ามีแฟนแล้วมีอะไรเป็นประโยชน์บ้าง
ก็ สบายใจอะครับ
สบายใจ
ครับไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นนะครับ
อืม อืมไม่ต้องเจ้าชู้มีคนเดียวพอละ
ก็มีมากอะครับ เรื่องเจ้าชู้อะ
อ๋อโอเคอ่ะพรหมลิขิตครับฝากให้กับ
น้องเบนครับน้องเต่า
อ่าน้องเบน
ครับ
อืมแล้วเมื่อกี้บอกน้องหญิง
เอาให้น้องหญิงไงครับ
โอ้โห
อยากได้แฟนไม่ใช่เหรอครับ จัดให้
อ๋อ ก็เขาเปิดไปแล้วไง
ก็ก็ผมอยากเขาบอกไงว่าอยากขออยากได้แฟนไง
อ๋อโอเคครับพรหมลิขิตฝากให้น้อง
เพลงอะ น้องหญิงกับน้องเบนครับ
น้องหญิงกับน้องเบนนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราฟังนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับเบน สวัสดีครับ
เอาละครับผ่านไปนะฮะเพื่อนของเรา ฟังกันอยู่ที่ไหนบ้างครับวันนี้กดมาหาเบนหน่อยนะครับขอบคุณนำชัยโฮมอิเล็กทริกนะครับนึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนึกถึงนำชัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสามแยกนาเกลือนะครับหรือว่าสุขุมวิทซอยสยามคันทรีคลับตรงปากทางเข้านะครับสายสุดท้ายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สแตมครับ
สแตมนะครับสแตมอยู่แถวไหนครับสแตมครับ
ครับ ไปรษณีย์ครับ
หืม
พัทยากลางครับ
อยู่ไปรษณีย์ใช่ไหมอืมขอสแตมหน่อยดิ ครับผมอยู่พัทยากลางนะครับ
ครับ
อ่าฮะเป็นไงฮะสามวันที่คอนเสิร์ตสนุกไหม
สนุกทุกคืนครับครับ
สนุกอืมครับ มากันกี่คนเนี่ย <laughs> เอ้ติดเอ้สายนี้คุ้นๆนะเออติดหน้าไมค์ไปยัง
ก็เพิ่งจะติดเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่งจะติดโอเคครับอ่ะสแตมครับหนึ่งเพลงครับว่าไป
ครั้งเนี้ยครับ หยุดเป็นอาทิตย์แล้วก็เพิ่งติด ฮะ
เอาสิครับหนึ่งเพลงว่าไปครับ
ไม่ได้หลายใจครับ
ไม่ได้หลายใจครับ เสียงคุ้นๆนะเนี่ย เออไม่ได้หลายใจครับฝากให้ครับ
ทุกคนที่ฟังอยู่ครับ
ทุกคนที่ฟังอยู่อืมแค่นี้เหรอ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราฟังนะครับบ๊ายบายฮะ
ครับ
<laughs> อะไรจะเอาอะไรครับ พอแล้วใช่ไหมอืมโอเคนะเดี๋ยวเราฟังนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สังงั้นนะแหมสามสายสังงั้นเลยนะฮะพูดเข้าเพลงเลยก็เลยเปิดเพลงสังงั้นซะหน่อย งานจากดาจิมนะครับ เป็นเคยทำเก้าสิบไปทีหนึ่งนะฮะพี่ดาจิมบอกว่าจะกลับไปทำใต้ดินอีกแล้วครับเพราะว่ามีหลายกระแส
Happy happy วันนี้ดีจริงอากาศก็ดีอะไรก็ดีไปทุกสิ่งเอาไงดีนะ
เรียกร้องนะครับ
หรือว่าจะไปช้อปปิ้งหรือว่าไปเล่นโบว์ลิ่งให้สนุก
หลังเพลงนี้นะครับสามเพลงนะครับ No Name Bell แล้วก็
เก่งลูกรักมาหาพ่อหน่อยครับทำอะไรอยู่ทำไมไม่ยอมตอบกลับ
Stamp นะครับเดี๋ยวเราฟังเพลงที่คุณ Request
แม่จ๋าแม่แล้วแม่ล่ะทำอะไรครับ พ่อหิวจะปวดขมับทำกับข้าวให้พ่อหน่อย
ขอบคุณมิตรยนต์ด้วยนะครับอยากจะได้มอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งบรึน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  โอเคไปได้เลยมีทั่วพัทยาเลยฮะสำหรับมิตรยนต์นะครับศูนย์จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับยิ่งใหญ่ที่สุดและก็เงื่อนไขออกรถง่ายนิดเดียวนะครับสายที่หนึ่งสวัสดีครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีโอ้โหทำไมมีเสียงแอคโคด้วยพี่คนนี้ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ค่ะค่ะ
ยังไม่ทา <laughs> โอ้ยเหมือนบ้านที่ทาแล้วยังไม่เสร็จเลยใช่ไหมคะ
ครับเสร็จแล้
อ๋อ ทาเสร็จแล้ว
ว
พี่หมูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หมูครับน้อง X เขาโทรมาหลังไมค์เมื่อคืนนี้ได้ฟังที่น้องเบนพูดไหม
ได้ฟัง
และวันนี้เขาก็ได้โทรมาบอกกับน้องเบนเมื่อประมาณสิบนาทีที่แล้วว่าพี่เบนครับ อย่าลืมเพลงที่ X จะ ขอให้ด้วยนะ ขอเพลงหน้าใสๆให้กับพี่หมู อืม แล้วถ้าพี่หมูขอเบอร์เนี่ยบอกเขาไปเลยนะ
ว่า
อืม บอกเขาไปเลยว่า ไม่ต้องโทรนะ <laughs> โทรโทรโทรล้อเล่นล้อเล่น คือจริงๆแล้วเขายังไม่ได้ฝากเบอร์ไว้นะครับ
จ้า
ก็เขาอาจจะนะประทับใจพี่หมู พี่หมูเป็นคนน่ารักตลกใช่ไหม
ใช
อื่ ม หัวเราะให้ฟังหน่อย
อุ้ยไม่ได้
หัวเราะแบบว่า หัวเราะแบบน่ากลัวที่สุดในโลกเลย ลองสิห้าสี่สามสอง
ไม่ได้
โอ้โหเงี้ย <laughs> อ่ะเห็นวันนั้นหัวเราะแบบนี้ให้ฟัง แบบหัวเราะแบบพญามารน่ะ
ไม่เอา
ห้าสี่สามสอง action
ไม่ได้หรอกพี่เบน
จริงเหรอ
จริง
อืม ลืมตัวตนที่แท้จริงไปแล้ว <laughs> แหมซะงั้นน่ะ เออ โอเค สบายดีนะครับพี่หมูนี่ครับ
สบายดีค่ะ
อืม ไม่ป่วยคงไม่โทรเนาะ
ฮะ
<laughs> เอ้ยถ้าถ้าป่วยก็คงจะไม่โทรหรอก
อ
เอือ
ม
นะครับ ดีใจไหมครับ ก็น้องเอกเขาก็คงจะขอเพลงให้อะไรเงี้ย เออเขารู้สึก
อืม
ถามถึงพี่หมูอะไรเงี้ยดีใจไหม
อ๋อก็ดีใจ
อื ม เขาคงเมาอ่ะ
เมา
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เมาอะไรหรอ
เขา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 ตาบอด เพราะว่าความรักทำให้คนตาบอดครับพี่หมูครับ
จริงหรอ
อืม แล้วเขาฝากมาบอกกับพี่หมูว่าเขาคิดแบบนี้กับพี่หมูครับ
ว่า
อือหือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทำไปได้ไง โอ้ย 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 อย่างนี้เลยเหรอ เอ็กซ์ อืม โอ้ย ตายแล้ว ทำยังไงดีอะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ คิดแบบนี้กับพี่หมูจริงใช่ไหม พี่หมูเสียใจเหรอพี่หมูชอบ
ก็
<laughs>
ต้องดูก่อน
อ๋อต้องดูก่อนใช่ไหม
ว่าทำจริงหรือเปล่า
โอ้ยตายแล้วคิดไม่ซื่อ เอ็กซ์ ก็แหมไม่น่าเลยเนาะ
ใช่
อืมทำเด็กเขาเสียหมด <laughs> ครับผมพี่หมูครับ อยากฟังเพลงอะไรครับ
เพลงความเชื่อ
ความเชื่อ นะครับ
<laughs> ความเชื่อ
เอาความเชื่อ เอ่อ ความเชื่อของ Body Slam
ใช
นะครับงานพัทยาอินเตอร์ไม่มาใช่ไหมครับ
่ ไม่มา
อืม ไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ฟังความเชื่อนะครับ
ใช่
พี่หมูเชื่อในความรักไหม
เชื่อ
อืม ความรักไม่มีขีดจำกัด
ใช่แล
ไม่มีพรมแดน
้ ว ใช่แล้ว
อื ม ไม่มี
ไม่มีตัวตนด้วย
อืม ไม่มี ไม่มีตังค์ก็ไม่ครบ
อุ้ยอันนั้นไม่ใช
<laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวคือความรักเนี่ยอยู่ที่คนสองคนเข้าใจกันใช่ไหม
่ ใช่
โอเคครับ
รักแบบไหนก็ได้ขอให้เป็นความรัก
อืม อืม สมหวังและ X นะครับ <laughs> ครับผม อาจจะฝากอะไรถึงน้อง X หน่อยครับ
ก็อยากได้เบอร์ก็ขอจากพี่เบนแล้วกัน
อืม โอเค
พี่เบนบอกก็ยังไม่มีเบอร์เหมือนกัน
ยังไม่มีเบอร์เหมือนกันครับ โอเคครับผม บ๊ายบายสวัสดีครั
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ เอาละฮะ ผ่านไป โอ้โห น่าฉาน่าฉาจังเลยนะครับ มีมิตรภาพเกิดขึ้นมาระหว่างคนฟังกับคนฟัง โดยที่น้องเบนเป็นสื่อกลาง โอ้โห หลายคนบอกว่า เว้ยอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งนิดนึงอย่าเพิ่งแทรกนะครับเดี๋ยวเอาทางมือถือมือถือมือถือปิดไว้ก่อนนะครับ อ่าพร้อมแล้วสายที่สองมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลุยครับ
ชื่อลุยนะครับ
ครับ
อืมลุยครับ
ครับ
หึงไหมหึงพี่หมูไหม
โอ้โหไม่รู้จักเลย
<laughs> โอเคโอเคโอเคลุยลุยอยู่แถวไหนครับ
อยู่พัทยากลางครับ
อยู่พัทยากลางนะครับ
ครับ
ลุยอยู่เซเว่นหรือแฟมิลี่มาร์ทครับ
อยู่เซเว่นครับ
อยู่เซเว่นอืมวันนี้ขโมยของได้เยอะไหม
เยอะครับพี่
จริงเหรออุ้ยตายแล้วเดี๋ยวแจ้งตำรวจหน่อยเออนี่จะเป่าอะไรเนี่ย <laughs> เสียงมันดัง นะครับก็จริงๆแล้วเอ่อของหายบ่อยไหมอันนี้ถามหน่อยอันนี้เบื้องหลังการทำงานเลยนี่ของหายบ่อยไหมสำหรับซูเปอร์สโตร์ฮะ
ครับ หาย ก็หายเยอะพี่ขโมยเยอะ
อ๋อขโมยเยอะอืมจับจับได้ไหม
ก็เคยจับได้พี่
อืมเขาเคยจับลุยเหรอ
ครับ
เอ้าลุยลุยลุยขโมยเหรอเออก็
เปล่าพี่ผมเป็นคนจับ
ไม่ถึงขนาดซูเปอร์สโตร์หรอกก็เป็นซูเปอร์แบบเล็กๆใช่ไหม
ครับผม
อืมครับผมอ่ะฮะหนึ่งเพลงครับลุยครับ
เอ่อยืนยันของปูแบ็คเฮดครับ
นี่ ร้องไงอะลืมแล้ว action
ที่ขอยืนยันยืนยันที่จะรักเธอต่อไป
ยืนยัน อืมอื้อหือ
พอพี่
พอเหรอ
พอ
แหม
ขาวผมบาย
ว่าจะหวนถึง รำลึกถึงเพลงนี้หน่อยเพลงนี้เนี่ยหลายปีแล้วถ้าจำได้ประมาณสิบปีได้สิบเอ็ดปีได้ ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
Blackhead อัลบั้มแรกยืนยันเลย นะครับยืนยัน
ใช่ครับ
Blackhead ครับ
นอนนอนยันไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ครับมันคงจะไม่ค่อยถนัด <laughs> ต้องยืนยันนะครับลุยฝากให้กับใครครับ
ให้เจนครับ
ให้เจน
ครับผมอ่าชัยพฤกษ์นะครับเจนชัยพฤกษ์
นะครับ อืมหนึ่งข้อความถึงเจนว่า
บอกว่า ยังไงดีอะ <laughs> ยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมอะครับ
เจน ถึงแม้ว่าพี่ลุยอะจะไม่ได้เจอกันเท่าไหร่แล้วใช่ไหมตอนนี้
อ๋อเจครับทำงานอยู่ด้วยกันครับ
อ๋อเจอ เจออ๋อทำงานอยู่ด้วยกันนะครับเจนฟังอยู่เปล่า
ครับ ไม่รู้ไม่รู้หลับหรือยังไม่รู้
เจนเจนลุยอยากจะบอกเจนว่า
อ่า
เจ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
น รู้ไว้ดวงใจฉันรักเจนนี่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับพี่แบตจะหมดแล้วนะ
เอาไปจะมาเหรอ
ครับ
อืมไม่เป็นไรหรอกให้หมดเถอะ <laughs> ครับผมอลุยเดี๋ยวเราฟังนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี สวัสดีครับ
หลายคนบอกว่าจะรักอะไรกันนักกันหนาครับความรักเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าโลกนี้เขารักกันทุกอย่างก็จะ ราบรื่นไปหมดเลยฮะพูดง่ายเคลียร์ง่ายทุกอย่างถ้ารักกันนะครับ สบายมากเลยฮะสวัสดีครับสายสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อ้าติดสายสุดท้ายอ่ะดูดิ
ดวงใจ ดวงใจฉันรักเธอ
<laughs> ไม่ต้องเลยอ่ะวันนี้โทรติดโคตรยากเลยอ่ะ
ดวงใจฉันรักเธอชอบไหมชอบไหม
ค่ะ
อ่ะค่ะใครเอ่ย
เกมค่ะ
เก็บ
อือหือ
อืม
วันนี้ topic โคตรยากเลยอะ
ยากก็พอแล้ว <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องพามาทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะแม่ เอาละครับน้องกิฟซี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กิฟซี่วันนี้โทรยากนิดนึงนะครับ
ยากมากค่ะ
ก็ในฐานะที่เป็นคนหน้าตาดีก็โทรยากแบบนี้ครับน้องกิฟซี่ครับ
<laughs>
อือหือใช่ไหม
ใช่
อืมใช่เลยนะครับกิฟซี่ครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าฮะอยากฟังเพลงอะไรครับวันนี้ครับ
อยากฟังเพลงเรียลิตี้ของ Delivery อะค่ะ
อ่า เงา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 
<laughs>
เรียลิตี้เอ่อเกอร์ลี่เบอร์รี่
อือหือ
นะครับได้ไปดูตัวจริงเข้ามาไหม
ไปค่ะแต่ไม่ได้ดู <laughs> ก็คนมันเยอะมากแล้วก็เบียดกันขอไปดูแค่พี่ทาอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปประมาณหนึ่งนาทีออกมาเหมือนอาบน้ำเลยอะ
อ่าเออไปแต่ไม่ดู อืม อืมมันอาบน้ำเลย อื
<laughs> อ๋อคนเยอะมากแล้วก็ตัวเบียดกันมีเหงื่อเต็มเลยอะ
ม โอ้ ดีเนอะตัวเปียกมันอาบน้ำเลยเพราะว่าน้องกิฟซี่ไม่ได้อาบน้ำสามเดือนแล้ว
เธอมากเหรอ
เออโอเคครับน้องกิฟซี่ครับเพลงนี้จะฝากให้กับใครครับ
อืมฝากให้ตัวเอง
ฝากให้ตัวเองอืมไม่มีใครคบแล้วเหรอ
<laughs> ไม่มี
เออ
ไม่มีค่ะไม่ไม่ได้อะขออยู่อยังเหงาเหงา
ไม่มีเลย อืมจะพูดอะไรถึงใครหน่อยไหม
อะไรนะ
อ่ะพี่เบนซ์ให้เวลาหนึ่งนาทีจะพูดอะไรถึงใครหน่อยไหม
พูดถึงใครอะคะขอก็ไม่รู้จะมีใครเหมือนกันพูดถึงทุกคนแล้วกันค่ะพูดถึงดีเจด้วยดีเจน่ารักที่สุดเลยอะ
เออ อืม อืมนี
นี่ไม่ใช่
่
แล้วก็พูดถึง
อ้าว อ้าว
แม็กมั้ง <laughs>
ตายละโอเคให้ให้กับแม็กใช่ไหม
ไม่ก็เออเขาเดี๋ยวนี้เขาฟังไม่ได้แล้วค่ะ
อืมครับพี่เบนซ์ก็เลยขอมอบเพลงนี้ให้ทั้งสองคนเลยแล้วกันครับ
<laughs> จะว่าเหรอ
รู้สึกว่าอิจฉาอะไรเงี้ยไหนมีการหลอกล่อคุยกับพี่เบนซ์ตั้งนานแล้วมอบให้แม็กอื้อหือ
กะอุ้ยไม่ใช่หรอ ดาการที่สองพี่เบนในที่หนึ่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวเราฟังนะครับ
ค่ะโอเค
บ๊ายบายสวัสดีค่ะอุ้ยตายแล้วพี่เบนซ์เปิดเพลงให้กิฟซี่ผิดอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
แย่จังเลยพี่เบนซ์เนี่ย จะเปิดเพลงอะไรที่มี <laughs> สิริมงคลเช่นนี้นะครับเดี๋ยวไปที่เพลงนี้ก่อนนะครับเพลงนี้ครับ งานจากคาวาน่าครับนี่คือ I'm a Fail หลายคนบอกพี่เบนซ์ฟังไม่รู้เรื่องเลยชื่อเพลงอะไร I'm a Fail ลองฟังดูแล้วกันนะครับหลังเพลงนี้นะครับหมู Request ลุย Request แล้วก็กิฟซี่ Request เอาละฮะผ่านไปนะครับในแวดวงบันเทิง ก็สิบก็สิบกันไปครับชั่วโมงสุดท้ายกับดีเจน้องเบนซ์ครับเป็นดีเจน้องเล็กคนสุดท้องน้องเบนซ์คนสุดท้ายนะครับก็จะมา เปิดเพลงแล้วก็พูดคุยกันทุกวันเลยครับแวดวงบันเทิงด้วยรวมไปถึงรายการอีกรายการหนึ่งนะครับที่ศุกร์ที่แล้วหยุดไปครับกับรายการ To List Shock เอฟ เอ็ม รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพลังงานหลังความตายนะครับ ใครที่มีเรื่องราวประสบการณ์แบบนี้สัมผัสที่หกของคุณเป็นยังไง ติดต่อเบนเข้ามาได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องหลังเที่ยงคืนครับ เรา เราคุยกันก่อนนะครับ ว่าจะ มาเล่าเมื่อไหร่เตรียมกันก่อนว่าเมื่อไหร่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าลืมนะครับ วันศุกร์หลังเที่ยงคืน To List Shock เอฟ เอ็ม เอาละครับ จบข่าวครับ สายนี้มารออยู่พักหนึ่งแล้ว สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไร เดี๋ยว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 เอาเบาหน่อย
โอเคโอเคโอเคค่ะ
<laughs> แหม อามันดีเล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 เออ อ่า ถ้าหอนอีกก็โยนทิ้งทิ้งเลยเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาเสียงดังครับ อ่า ชื่ออะไรครับ
เจ๊ไก่ค่ะ
สวัสดีจ้าเจ๊ไก่ เจ๊ไก่ชั่วโมงสุดท้ายกับดีเจน้องเบนซ์นะครับ
สวัสดีค่ะ อ่าฮะ
รู้สึก รู้สึกมันฟังแล้วรับได้ไหม <laughs> แบบว่าดีเจน้องเบนซ์อะไรเงี้ย พอจะรับได้ไหมครับ
ไม่ได้รุ่นเดียวกัน
โอ้ยรับไม่ได้เลยเจ๊ไก่ก็ แหมจริงๆก็บอกแล้วแกล้งทำเสียงแก่ไปกันแหละ หลายคนชอบถามพี่เบนซ์พี่เบนซ์นี่แก่จริงหรือว่าเด็กๆเนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะเพราะจริงๆแล้วก็จะบอกเลยว่าปีหน้าเกณฑ์ทหาร นะครับ <laughs> บอกแบบนี้มาหลายปีแล้วหลายคนบอก
ไปแล้ว
โอ้ยโอเคครับพี่ไก่ นะฮะอยู่แถวไหนครับ
ตอนนี้อยู่สายสองค่ะ
สายสองนะครับพี่ไก่เลยชอบจะอยู่ข้าง นอกบ้านใช่ไหมนะครับแล้วก็เห็นรถจะวิ่งทั้งวันเลยครับสามวันที่ผ่านมาเอ่อการจราจรในเมืองพัทยาเป็นไงบ้างครับพี่ไก่
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ไปเลยแต่ก็อยู่ในวนเวียนอยู่ในงานเหมือนกัน
อ้าว โอ้ครับคนเยอะไหมใช้บริการเอ่อรถบัสบริการสองแถวหรือว่าอะไรเยอะไหม
เยอะ เยอะ
เยอะ
อือฮึ
เออ แค่นี้เหรออืม
แต่ในพัทยาเงียบ
เงียบ
ไม่มีอะไรเลยแต่
อ๋อ
ที่งานจะเยอะแล้วรถจะติด
อืมใช่แล้วบางคนเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาไปคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยนะ
อือฮึ
เออนะ อือฮึครับ แค่นี้นะ
โอเคแค่นี้ไม่มีอะไรจะคุยแล้วอยากขอเพลง
โอเค ได้ เออเพลงอะไรจ้าแหมรู้แล้ว
เพลง หลงทางของ Big Ass
คนหลงทาง
อือฮึ
อือฮึครับผมแล้วเคยขับรถไปแล้วเคยหลงทางบ้างไหมถามจริง
ไม่เคยอะ
ไม่เคยอ่ะอืม
ระดับเซียนไม่มีทางหลง
เจนี่เซียนอืมวันๆเนี่ย หลับตาขับยังได้เลย
<laughs> ทุกเส้น
จริงเหรอ
ในพัทยาทุกเส้น
ทุกเส้นเลย
อ่าฮะ
นี่เลยฮะพี่เจ๊ไก่นะครับบางทีเจ๊ไก่หลับตาไปนะครับ
อืมหลับตา
หลับตาปั๊บ
หลับตารถก็ชนสิ ต้องลืมตาขับ
มีรถมารับเลย <laughs> เสียงไซเรนมาเลยตอนนี้โอ้ยแหมหลับตาขับก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> อ่าฮะ
โอเคครับฝากให้กับใครครับเจ๊ไก่
อืมไม่ฝากค่ะวันนี้ฟังเอง
วันนี้ฟังเองนะ คนหลงทาง Big Ass นะครับ เดี๋ยวรอฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ เอาละครับ เดี๋ยวบอกเพลงที่อยู่ใน list รายชื่อรายชื่อเพลงหลังไมค์หน่อยนะครับ ชอบคนเลวไอน์สไตน์ครับ ยังเลยหาไม่เจอนะครับ ยิ้มเข้าไว้ส่อแวร์ปุ๊กฝากให้โนเนมด้วย รู้ตัวช้ายังเลยครับ โจป๊อปนะครับ ชีวิตที่ขาดเธอครับฝากให้น้องวีพีแบกด้วยจากผู้ชายคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอเจ็บแทนรักเธอโต น้องปัด request เออ เพียงสบตาของก๊อฟไม้คงจะเปิดไม่ได้เพราะว่าพี่เบนซ์เปิด เอ่อของก๊อฟไม้ไปแล้วหนึ่งเพลง New Release ชั่วโมงที่แล้ว นะครับ แล้วก็อีกนิดหน่อยครับ ช่วยกันหน่อยครับ สายที่สองมาเรียบร้อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ชื่ออะไรครับ
ชื่อบิ่มค่ะ
หืม
บิ่มค่ะ
บิ๋มโอ้สวัสดีครับพี่บุ๋มบิ๋มครับ โอ้สามโทนะ
อื
อีกแล้ว
ม
อีกแล้วนะฮะ พี่ธงไปไหนช่วงนี้ อ่าเล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลยอ่าฮะน้องบีมครับอยู่แถวไหนครับ
เขาตะโลค่ะ
บีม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 นะครับบีมเขาตะโลครับเป็นไงบ้างสามวันที่ผ่านไปแล้ว
หนุก
หนุกบ้างไปไหมไปไหม
ก็ทั่ว ไปสองวันเลยค่ะ
ไปไปสองวันเลยนะครับไปวันไหนบ้าง
วันแรกกับวันที่สอง
วันแรกกับวันที่สอง อืมครับแล้ววันที่สามไม่ไปครับ
วันที่สามขี้เกียจแล้ว
อืม เหนื่อยละพอละสองวันอืม
พี่เบนไปไหมล่ะคะ
ชราภาพละ <laughs> แหมล้อเล่นพี่เบนซ์ไปหลังตีหนึ่งทุกวันเลย
ไปทำไม
เออก็หาของหาขวดกระป๋องเป๊ปซี่เลยขายไง <laughs> ก็เลี้ยงชีพไปนะเออนั่งสารไหม
หืมมีหน้า
นั่งสารไหม
ฮะ
นะพี่เบนซ์นั่งสารไหมครับ นั่งสารก็อย่าลืมนะครับก็ซื้ออะไรมาฝากได้ข้างล่างป้อมยามนะนะอ่าฮะโอเค <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแหมก็ไปบ้างทีหนึ่งก็ไปเก็บหาเศษอาหารทานเหมือนกัน โอ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ วันๆไม่ก็ได้การอะไรกับเขาเลยอ่ะ
หว
ใช่ไหมี อืมโอเค ไปแค่นี้อืมบีมครับอยากฟังเพลงอะไรครับ
แค่จะโชว์ค่ะ
แค่เจ้าชู้ของ Black Black Vanilla ครับแค่เจ้าชู้นะครับเจ้าชู้ไหมบีมเนี่ย
แล้วในลา นิดหน่อยค่ะ
บีมทันพี่นวรัตน์ยุบตนันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่รู้จักโอ้เพิ่งเกิดซีเราอ่ะ ใช่ไหม
<laughs> เกิดเมื่อกี้เอง
เออเลยตายแล้วโอ้ยแก่แล้วนะพูดพูดได้ด้วยเกิดมาปุ๊บพูดได้เลยนะครับฝากให้กับใครครับเพลงนี้ครับ
ทุกทุกคนค่ะ
ทุกๆคนเลยน้องบิ๋มนะครับน้องบิ๋มอย่าลืมทุลิชช็อกนะถ้ามีเรื่องราวประสบการณ์ก็มาเล่าให้ฟังวันศุกร์นะ
อืม ค่ะ
จ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะ
ศุกร์ที่แล้วเบนขออนุญาตงดไปนะครับเนื่องจากเทศกาลพัทยาเนี่ยเขา คึกคักคึกครื้นกันเหลือเกินครับเบนก็เลย ไม่อยากหลอนอยู่คนเดียว <laughs> นะครับก็เลยแบบไม่เอาอ่ะเอาหยุดไว้ก่อนละกันนะครับศุกร์ศุกร์นี้ละกันนะครับจะได้แบบ พักๆไปบ้างกันฮะตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่ได้หยุดเลยกับรายการนี้นะครับก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำครับก็เพื่อจะได้เก็บเงินเก็บทองนะครับน้องสารเนอะ <laughs> อ่ะสายสุดท้ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เบนซ์
สวัสดีสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
โยโย่
โยโย่สวัสดีจ้าโยโย่เป็นไงบ้างสามวันครับไปกับเขาไหม
ค่ะ อืมทำงานอย่างเดียว
ว่าแล้วคำตอบฮึ <laughs> แน่นอนเป็นคำตอบเดียวและคำตอบสุดท้าย
ถูกต้อง
นะครับเพราะว่าอายุมากแล้วไม่ต้องไปหรอก
โอ
ใช่ไหมให้ให้เด็กๆเขาไปกันเถอะแหมใช่ไหมแล้วทุกทีไปไหมทุกปีทุกปีไปไหมครับ
้ ก็ไปค่ะ
ไปไหม
ไปค่ะไปค่ะ
ไปนะครับแต่ปีนี้ไม่ไปทำงานนะ
ค่ะ
เออนะฮะแล้วปีหน้าจะไปไหม
ปีหน้าจะไหนนะคะ
ไม่รู้ครับ <laughs> เดี๋ยวติดตามปีหน้าแน่นอนพัทยาแน่นอนเลย นะฮะอยู่ในช่วง
อือมันก็อยู่กับใจแล้วเลย
<laughs> อยู่ในช่วงมีนาแน่แน่นอนเลยนะครับโยโย่ครับ
ค่ะ
อยากฟังเพลงอะไรจ๊ะ
ไม่ถือสาแต่รู้สึก
ไม่ถือสา น้องโยโย่นี่ทันพี่นวรัตน์ไหม
ทันไหมคงไม่ทันนะค่ะเพราะว่าเขาเป็นรุ่นแม่แล้ว
เออ รู้ รู้แล้วว่าเกิดไม่ทันพี่เขาแต่แบบรู้จักเขาไหม
อ๋อรู้จัก
เออแล้วรู้จักพี่เอ็กเอ็กที่ไว้ข่าวเอ็กทิติใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะที่บ้านไม่มีทีวี
เริ่ม โอ้ตายแล้วไม่อยากคุยด้วยเลย <laughs> ตายแล้วทีวีก็ไม่มีโอ้โหตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว สามพันหกร้อย เองครับน้องโยโย่ครับทุกห้างเลยครับไปที่นำชัยก็ได้นะ
เงินเดือนไม่ถึงอ่ะ
เออ ผ่อนผ่อนเดือนละห้าร้อยบาทก็ดูได้ แหมตายแล้วที่บ้านมีแต่ home theater เออหนังกลางแปลงนะ
ใช่
จอเริ่มเลยตามงานวัดทั่วไป
ดูทีวีแล้วใครจะฟังพี่เบนซ์น่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกดูตอนตีหนึ่งก็ได้ อ่ะโอเคยังไงก็ฟังด้วยแล้วกันไม่ว่าจะมีทีวีหรือไม่มีใช่ไหม นะครับอ่ะโยโย่ฝากให้กับไม่ถือสาแต่ว่ารู้สึกครับงานจากพันช์
ค่ะ ฝากให้ อะไรนะใครนะที่มาจากเยาวราชอ่ะ
เอ่อ
กับอะไรนะซาเล้งเกาลักอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อซาเล้งเกาลักครับ อือฮึ ฝากที่
หวังว่าคงฟังอยู่นะคะ
เหรออืมคิดดีเหรอฝ่ายเขาสองคนถามจริง ฮะ
ฝากให้จะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่ฝากไปแล้วอ่ะ
นี่รู้สึกยังไงกับเขาสองคนนี้ครับ
เฉยๆค่ะ
เหรอรู้สึก รังเกียจอะไรปะ <laughs> ไม่มีรู้สึกชอบปลื้มใช่ไหม เฮ้ยโอ้แล้วไปมอบให้เขาทำไมอ่ะ
ก็ตลกดี
อ๋อเขาตลกดีโอเคครับเดี๋ยวเราฟังนะครับบ๊ายบายสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บเก่ารักซาเล้ง โยโย่เขามอบแบบนี้ให้อะ อื้อหืออื้อหือน่าอิจฉาจังเลยครับ สายสุดท้ายกดมาไวๆครับ แถมแถมแถมมีแถมด้วยสายสุดท้ายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชั่วโมงสุดท้ายกับน้องเบนซ์นะครับชื่ออะไรครับ
น้ำหวานค่ะ
น้ำหวานน้ำหวานทำเสียงดังให้พี่เบนซ์หน่อยครับ น้ำหวานครับ
อะไรนะ
อุ้ยเดี๋ยว สามสายแล้วนี่ <laughs> พี่เบนซ์ลืมอ่ะใช่ไหม
เออไม่เป็นไรแถม
แถมเหรอเอ๊ะสายแรกเป็นของของใครอ่ะ เจ๊ไก่ <laughs> น้องบิ๋มโอ้โยโย่ เออสายสุดท้ายครับเอาเพลงอะไรครับ
อ๋อก็
เอา Never Say
อยากอยากได้พรหมลิขิตค่ะ
โอ้ผมลิขิตไม่ทันแล้ว
พรหมลิขิตกระเทียนขาย
เอางี้น้องน้ำฝนใช่ไหม
น้ำหวาน
น้ำหวานเดี๋ยวพี่เบนซ์มอบ Never Say Goodbye ของ My Girl ให้ไหมนะจ๊ะ
ค่ะ
เออดีมากเลยเดี๋ยวเราฟังนะครับ bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ my god โอ้ยลืมจริงเนี่ยนะฮะแหมเกือบจะเป็นสี่ request แล้วไม่เป็นไรนะครับเบนจัดเพลงนี้ให้เป็นเพลงที่หลายคนรอฟังอยู่นะครับ Never Say Goodbye ครับ ซีรีส์เกาหลีครับ เรื่องดังครับ My Girl นะครับ หลังเพลงนี้เจ๊ไก่ request บุ๋มบิ๋ม request แล้วก็โยโย่ request นะครับสามเพลงอดใจรอหน่อยนะครับ
One, two, baby, clap your hands. Everybody, let's go. Ha, ha, ha. I want y'all ladies clap again. Yeah, let me hear you say.